การเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมหรือว่าเป็นที่พึ่งสังคมเนี่ยผมคิดว่ามทสเราจะต้อง engage กับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาคเอกชนประชาสังคมต่างๆนะครับดังนั้นในกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเราได้ดำเนินการไปในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวอย่างเช่นการลิงก์กับส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเนี่ย มหาวิทยาลัยเราได้มีการเชิญทางกลุ่มของสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยนำทีมโดยท่านธิดารัตน์รอดอนันต์นะครับประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาสื่อสารแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเราได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยต่างๆที่เป็นผลงานวิจัยโดดเด่นโดยเฉพาะผลงานวิจัยที่มาจากกลุ่มศูนย์เชี่ยวชาญต่างๆ ซี โอ อี รวมถึงมีการจัดฟอรัมมีการจัดประชุมวิชาการนำเสนอผลงานของนักวิจัยเต็มเวลามีเรื่องของการจัดนัดพบปะกันระหว่างนักวิจัยกับกลุ่มสภาอุตสาหกรรมเป็นกลุ่มย่อยต่างๆทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ทางสภาอุตสาหกรรมได้รับรู้แล้วก็รับทราบว่ามทสเรามีงานวิจัยอะไรต่างๆที่เป็นงานวิจัยโดดเด่นอยู่บ้าง เพื่อนำไปสู่การเพิ่มโอกาสในการปรับแปลงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยีรวมถึงการเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้เกิดธุรกิจฐานนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นหรือ Startup Spin-off ต่างๆให้มากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของสภาหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาก็เช่นเดียวกันนะครับเราได้มีการเชิญประธานสภาหอการค้าคุณสุทธิรักษ์พันธ์สายเชื้อนะครับซึ่งเป็นประธานสภาหอการค้าของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยได้มาพูดคุยกันแล้วก็มีการ พูดคุยถึงโครงการสำคัญสำคัญที่ต้องการจะขับเคลื่อนนครราชสีมาของเราเช่นโครงการของการผลักดันให้โคราชนะครับเป็นหับในเรื่องของเนื้อวัวคุณภาพสูงหรือว่า premium beef อย่างนี้เป็นต้นนะครับทางนี้เนื่องจากว่ามทสเนี่ยเรามีความพร้อมในเรื่องของโรงเชือดหรือโรงปรับแต่งเนื้อมาตรฐานที่เป็นระดับ จี เอ็ม พี มันก็จะเป็นศักยภาพในการที่จะทำให้โคราชของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นหับในเรื่องของเนื้อวัวคุณภาพสูงในอนาคตต่อไปได้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างน้อยในนครชัยบุรีของเรานะครับเรื่องของการ engage กับองค์กรชุมชนและสังคมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีผลกระทบสูงอย่างเช่นตัวอย่างโครงการ แอน ซี เขาใหญ่เมื่อเราได้ดำเนินการไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีค่อนข้างมากทีเดียวนะครับเป็นการนำเอาผลงานวิจัยของอาจารย์หลายๆท่านมาจากโครงการหลายๆโครงการร่วมสิบกว่าโครงการเนี่ยไปสู่การพัฒนาพื้นที่ของการท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ซึ่งก็ได้รับตอบรับจากคนในพื้นที่เป็นอย่างดีหรือโครงการล่าสุดนะครับโครงการที่เป็นการเปิดแหล่งเส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่เป็นเทรลคลองปากกั้งนะครับที่ได้ร่วมมือกันระหว่างทางมทสเรากับชุมชนคลองปากกั้งโดยมีสถานทูตแคนาดานะครับให้การสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งโครงการตัวอย่างของการที่เป็น University Community Engagement การร่วมมือกันในทุกฝ่ายทั้งฝั่งของมหาวิทยาลัยนะครับเรื่องของชุมชนแล้วก็เรื่องขององค์กรต่างๆเช่นสถานทูตแคนาดาได้มาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ ก็ได้มีการเปิดตัวของแอปพลิเคชันชื่อเทรลคลองปากกั้งนะครับแล้วก็สำคัญเลยครับโครงการนี้เนี่ยเป็นการทำให้ คนในชุมชนของคลองปะกั้งเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นไปพร้อมกัน โครงการนี้ถ้าเกิดขึ้นมาและได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสะท้อนที่ดีมากในเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมของมทสของเราเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการสร้างพันธกิจสัมพันธ์กับองค์กรชุมชนก็คือเรื่องของการสร้าง engagement กับทางสถานประกอบการ ในเรื่องของ ซี วี เรื่องของสหกิจศึกษานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญของมทสเรา เพื่อที่จะเป็นการเพิ่ม employability หรือว่าการสร้างงานให้กับบัณฑิตของมทสเราในอนาคตนะครับ ดังนั้นการร่วมมือกับทางสถานประกอบการในการพัฒนา ซี วี แพลตฟอร์มเนี่ยผมถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เราจำเป็นจะต้องทำให้สถานประกอบการเนี่ยเขาได้รับทราบรับรู้แล้วก็เข้าใจได้ว่าการพัฒนาแพลตฟอร์มของ ซี วี เนี่ยนอกเหนือจากนักศึกษาเราจะได้ประโยชน์แล้วเนี่ยสถานประกอบการเองก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน เรามีกรณีศึกษาเช่นกรณีของที่ University of Waterloo ที่ผมไปดูงานมาเนี่ย เขาสามารถจะชี้เห็นว่าสิ่งที่สถานประกอบการได้ลงทุนไปกับสหกิจศึกษาเนี่ย เช่นเขาลงทุนไป X เนี่ยสถานประกอบการสามารถที่จะได้ return กลับมาเป็นจำนวนถึง สอง เอ็กซ์ เช่นเดียวกัน นี่คือตัวอย่างของการที่ทำให้สถานประกอบการเนี่ยอาจจะสนใจกลับมาสู่การร่วมกันพัฒนาแพลตฟอร์มของ ซี วี ของเราให้ดีขึ้นในอนาคตได้นะครับ